ดูเปิดเทปวันแรกสวยป่ะได้เบิ่งดู ให้พอเบิ่งก่อนเร็ว เดินมาใกล้เนี่ย เปิดเทอมวันแรกก็สวยแต่ว่า แล้วมันมีอย่างเนี้ย ในกระเป๋ามีตังค์บ่เอาตังค์แม่ไปยัง ฮะเอาเท่าไหร่กี่บาท ปื๊ดแต่ว่าเรื่องดู คือบอกแบ่ง20ให้เขา ฮะ ด่า100บาท
สิยังกินบอกครูเขาใส่บัตรครู
ครูสิใส่บัตรกินเด้อลูกเด้อ
ไปจ่ายให้เพิ่น
เดี๋ยวก่อนห้ามอ่านห้ามอ่านเหี่ยวห้ามอ่านฉี่เด้อลูกเด้อ ไปหาหมอเด้อ ไอ้กระเป๋านักเรียนอยู่ไหนเอามาดู ไป
พี่
รถเขาอยู่เขามาขับอยู่นี่เลยบ่ แต่เขาจะโทรมาดอก กินข้าวไปนี่เอ้ยเขาไปให้ไหนกินข้าว เขายังไม่ให้กินนะ มาทาลิปบ่ลูกทาลิปให้ปากแตก มัวนวดมาทาลิปปากให้ลูกแน่น่ะ เอาใส่กระเป๋าให้เขาแน่น่ะ
เรียเอา
ลิปมันไหมมันปากแตก เรียกเอาจังไหนเรียกเอาก็ปากแตกตัว มันก็ปากแตกตัว
นอนตื่นสาย
ใครตื่นสาย
พ่อละ
ไอ้ของตื่นสายสิ
หนูตื่น6 โมง